สวัสดีครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับ วันที่ สอง เดือน แปด ปี หกห้า นะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่ออัปเดตราคาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือ อ่าชักชวนในการลงทุนนะครับ เดี๋ยวผมจะดูกราฟของ Bitcoin ให้นะครับ กราฟ Bitcoin เป็นยังไงบ้างตอนตอนส่วนตอนนี้ทองคำก็บินขึ้นมาแถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับ ก็ตอนนี้อยู่แบบนี้นะครับ อ่า นี่คือ Time Frame Day นะครับ Time Frame Day มีโอกาสย่อได้นะครับ เนี่ยแนวต้านจะอยู่โซนนี้เลย ก่อนหน้านี้เคยเป็นแนวรับที่แข็งแรงอยู่นะครับ นั่นหมายความว่า อ่า รับหลายครั้งนะครับ รับหลายครั้งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกัน โซนนี้ครับจะเป็นโซนรับนะขึ้นไปไม่ผ่าน เมื่อผ่านไปปั๊บวนกลับมา เนี่ยวนวนวนกลับมาโซนนี้ วนมาโซนนี้ก่อนนะครับ ไม่หลุดดึงขึ้นไป เมื่อหลุดก็พรวดลงมา ขึ้นไปจะต้องเป็นแนวต้าน พอขึ้นไปเสร็จปั๊บตรงนี้จะสูง นั่นหมายความว่ามีโอกาสย่อลงมาได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า อาอยู่ตรงนี้ก็จริง แต่เส้นสโตอยู่ล่างนี้มีโอกาสไปต่อได้นะครับอ่านะครับ ก็ลองดูด้วยกัน ตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้ แบบนี้ ต่อนะครับ โอเคครับ นี่คือกราฟของทองคำ วีคเป็นแบบนี้นะครับ ก็เต็มแท่งเลยนะครับ มีโอกาสย่อบ้างธรรมดา แต่รู้สึกว่า น่าจะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะครับ เนี่ย สอนที่ผมชี้ไว้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ จะดูตัวของ Bitcoin นะครับ เช้านี้ทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ อ่า มันก็ลงมานะครับ เพราะว่า time frame day ที่ผมพูดไว้ว่ามันย่อลงมานะครับ อ่า ลูกศรไปไหนแล้ว นี่ครับ ตั้งตีกรอบไว้ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนนะครับ เนี่ยโซนนี้ โซนด่านแรกนะครับ ด่านแรกที่แนวรับแถวโซนนี้เนี่ยก็ลงมาแล้วนะครับ โซนนี้ นะครับโซนต่อไปก็โซนนี้นะครับ นี่คือ time frame เอส หนึ่ง นะครับ ก็ลงมาโซนนี้เลยเนี่ยโอเค อันนี้คือในกรอบ area นะครับ ที่เราเฝ้าระวังนะครับ follow by เนี่ยโซนนี้ไส้นี้ อ่านะครับโซนนี้ นะครับเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับ เนี่ยลงมาแล้วก็เด้งขึ้นกลับ นะครับ อ่า เอ็ม สามสิบ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยอยู่ในกรอบนี้เลยนะครับ โซนนี้ เนี่ยกรอบตรงนี้เนี่ยอยู่พอดีเลยนะครับ คือกราฟของ Bitcoin นะครับ ก็มีโอกาสเด้งบ้างนะครับผม อ่า เป็นแบบนี้ เอ็ม สามสิบ มีแรงเทขายอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีแรงเทขายนะครับ ก็น่าจะรอ รอจังหวะดีกว่านะครับ M สั้นๆนะครับ ตั้งแต่ เอ็ม ห้า จนถึง เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ เอส หนึ่ง นะครับ แล้วก็ เอส สี่ เอส หนึ่ง จนถึง เอ็ม อาร์ จนถึง เอส หนึ่ง time frame หนึ่งชั่วโมงมีโอกาสเด้งขึ้นได้นะครับ เอส สี่ ก็เช่นกันนะครับ แต่ time frame day ยังเพิ่งลงนะครับ ยังเริ่มลงนะครับ ยังลงไม่สุดนะครับ นั่นหมายความว่าเก็บตรงนี้สามารถลงได้อีกนะครับ ดังนั้นแล้ว ถ้าเราเป็นการคาดเดาก็น่าจะเป็นลักษณะแบบโซนนี้ สองหมื่นเก้าร้อย สองหมื่นแปดร้อย อันนี้คือการเดาจริงๆเลยนะครับ อย่ามาเชื่อผมนะครับ หมายความว่าไม่ต้องมาซื้อหรือขายตามผมนะครับ เนี่ยแบบนี้เนี่ย time frame สั้นๆมันต้องเด้งขึ้นก่อน นะครับ โอเค นี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ ยังไงก็คิดว่าวันนี้ทั้งวันทั้งคืนก็มีโอกาสที่จะ โผล่มาแต่แถวโซนนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็รอ follow buy นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัวต่อไปผมจะไปดูพี่ๆคนไหนที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้ว่าให้ผมดูตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวดูให้นะครับ เพราะผมไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ ก็ขอสงวนสิทธิ์ให้กับพี่ๆในยูในกลุ่มก่อนนะครับผม หากกลุ่มไหนที่สนใจเข้ากลุ่มก็สามารถทักทายได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวตัวดูตัวของ อ่าในกระดานของ Binance นะครับ บี เอ็น บี อยู่ที่ สองเจ็ดหก นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์นะครับผม จี เอ็ม ที อยู่ที่ สามสิบสอง บาท บี ที ซี อยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อย โอ พี อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ส่วนตัวของกระดาน ไทยเรานะครับก็จะเป็นตัว บี ที ซี ที่อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็กลับอยู่ที่ เก้าสิบสาม โนดคอยอยู่ที่ สองจุดสามเก้า แอปปลายอยู่ที่ ห้าจุดสี่แปด ซี เอฟ อยู่ที่ แปดจุดสองสอง นะครับ Luna อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า โอ พี อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสามหก นะครับ อ่าผมคิดว่ามีโอกาสที่จะทุบลง อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ก็ผมรออยู่นะครับ ก็ลงมาเลยนะครับ น้ำมันเป็นยังไงบ้าง น้ำมันนะครับ เนี่ยลงนะครับ ลงตั้งแต่กลางแต่วันก่อนนะครับ ก็น่าจะ ลงอีกนะครับ น่าจะลงอีกนะครับ แนวรับสำคัญน้ำมันก็อยู่น่าจะอยู่โซนนี้ นะครับ แต่แต่โซนนี้แหละนะครับ แปดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ โซนนี้ นี่คือเป็นการเดาจริงๆเลยนะครับ อ่า โซนนี้ นะครับ โซนนี้รับของ Day หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปครับ หวังว่า Bitcoin จะ rebound ได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม อ่า พี่ๆคนในกลุ่มก็เดี๋ยวบอกมาเลยนะครับ ว่าอยากให้ดูตัวไหนนะครับ เดี๋ยวจะดูให้นะครับผม โอเค สวัสดีครับ